มันขาว มันขาว เอาเลยเอาเลย ได้ป่ะ ห้าเก้า ไม่เข้านะ
ขอเปิดก่อนครับ รับเปิดแล้วนะ
ขออนุญาตนะครับขอแบ่งทางนะขอแบ่งทางหน่อยครับขอแบ่งทางหน่อยแบ่งทางหน่อยครับ
พี่เปิดนิดนึงพี่พี่เปิดหน่อยพี่เปิดหน่อยพี่บังพี่บังครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่ให้กำลังใจท่านครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงครับผมมอนิ่ง
กาญจนบุรี
ครับจำได้ที่ไก่
กาญจนบุรี
ได้ แล้วก็ฮัมบูร์ก
นอร์เวย์
โอเค
พี่ไก่มาคนเยอรมันนะ
ฮอลแลนด์ด้วย
ครับฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ไอเมืองอะไรฮะ
วันนี้มา
แล้วก็ต่างประเทศคือเยอรมันที่ฮัมบูร์ก
เออฮอลแลนด์ก็มาค่ะฮอลแลนด์
ผมดูนะรู้จักฮัมบูร์กเฉพาะดูฟุตบอลแต่นี่ แฟนมาจริงๆด้วยอ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจท่าน
หมายถึงว่าจะเอาแบบข้อมูลนี้ไปบอกท่านทักษิณใช่ไหม
อ๋อต้องบอกครับต้องบอกให้ท่านทราบเป็นกำลังใจให้ท่าน
เขาฝากอะไร
ท่านท่านรู้ว่าพี่น้องมานะก็ท่านก็มีความสุขนะ ได้กำลังใจ
มีอะไรอยากไปฝากบอกกันบ้างไหมคะ
ยังไม่ฝากอันนี้นี่ผมผมไม่อยากให้สัมภาษณ์นะเดี๋ยวผู้ใหญ่จะมาแล้ว แต่เป็นว่ามาทักทักทายพี่น้องขอบคุณมากๆครับ
ตัวแทนจากปทุม
ครับปทุม
สอนสอน
ครับอ๋อจำได้จำได้เมื่อกี้โทษทีปทุมชลบุรี
ชลบุรีชลบุรีจันทบุรี
จันทบุรี
เพชรบุรี
อ๋อ
การ
ขออนุญาตก่อนนะ ต่อเลย
ได้ถือบัตรเยี่ยมรอบสี่สิบโมงสิบโมงตรง ได้ถือบัตรเยี่ยมรอบสี่สิบโมงไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้แล้วครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ครับพี่